ทีมสัตวแพทย์ทชที่หนึ่งพร้อมสรชลตราดและเจ้าหน้าที่ทชตราดนำโลมาปากขวดปล่อยลงทะเล อาชีวศึกษาตราดจัดโครงการสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ หลานชายวัย ยี่สิบ ปี หลอนยากระทืบยายแท้ๆอายุ หกสิบห้า ปี พิการครึ่งซีกที่เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่แบบเบาะ หลานผู้หญิงทราบเรื่องแจ้งตำรวจตามจับแต่หลบหนีไปก่อน เผยทำร้ายยายมาหลายครั้งแล้ว เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้ทำการเข้าตรวจสอบเหตุหลานทำร้ายร่างกายยาย บริเวณหน้าวัดวรดิษฐาราม ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเมื่อเจ้าที่ตำรวจสายตรวจเดินทางไปพบที่บ้านไม้สองชั้น อยู่ด้านหน้าประตูเข้าวัดพบนางสาว ขวัญอินทรโชติอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้แจ้งและเป็นหลานของนางเสาวคนเลี้ยงถนอมอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งเป็นยายที่นางสาวขวัญชีวาอินทรโชติได้แจ้งว่าน้องชายหรือลูกป้าทำร้ายยายและทำร้ายข้าวของในบ้านนั้น นางสาวขวัญชีวาเล่าว่านายถาปกรณ์อินทโชติชื่อเล่นว่าอั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เป็นลูกของพี่สาว และเป็นหลานยาย คือนางสาวคนและเป็นคนที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆ โดยอั้นมักจะก่อเหตุทำร้ายร่างกายยายประกอบกับนายอั้นติดยาเสพติด เมื่อเสพยาก็จะทำร้ายยายบ่อยๆ ตนเอง เพิ่งไปแจ้งและลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนหน้านี้ ก็มาเกิดเรื่องอีก ซึ่งวันนี้อั้นก็มาทำพฤติกรรมเหมือนเดิม ตนเองจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ แต่อั้นก็รีบเดินหนีออกจากบ้านไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง จากนั้นเจ้าที่ตำรวจได้เดินทางขึ้นไป ชั้นสองของบ้านพบนางสาวคนนั่งพิงกับเสาเรือนอยู่ โดยสภาพร่างกายของนางสาวคนที่เป็นผู้พิการอัมพาตครึ่งซีก ด้านซ้าย นางสาวคนเล่าว่าเลี้ยงดูหลานชายคนนี้มาตั้งแต่อายุสี่เดือน หลานมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง ทุกครั้งจะหาเรื่องทำร้ายข้าวของในบ้าน จนพังหมด วันนี้ก็เช่นกัน เทกับข้าวทิ้งเกลี้ยง เกลื่อน และดุด่าบอกว่าจะกระทืบด้วย หลานสาวได้ยินจึงแจ้งตำรวจ เขาก็รีบเดินหนีออกไป นางวารีเลี้ยงถนอม น้องสาวของนางสาวนาง นางวารีเลี้ยงถนอม น้องสาวของนางสาวคนที่กลับมาจากเลือกตั้งบอกว่า หลานชายมักก่อเหตุทำร้ายร่างกายยายบ่อยๆ และทุกๆครั้งจะข่มขู่เพื่อเอาเงินจากนาง สาวคน ชายวัยกลางคนเมาขับรถกลับบ้านแต่น้ำมันหมดกลางทางจอดรถนอนอยู่บนฟุตบาทชาวบ้านเห็น แจ้งตำรวจและกู้ภัยช่วยเหลือหลังมีทรัพย์สินอยู่ข้างกาย ก่อนพาไปนอนต่อที่โรงพักให้ส่างเมา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีชายนอนอยู่ริมถนนและมีทรัพย์สินหล่นอยู่ข้างลำตัวเกรงว่าจะถูกทำร้ายและถูกขโมยทรัพย์สิน หลังรับแจ้ง ได้ประสานเจ้าที่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางไปตรวจสอบในเบื้องต้น โดยเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือ เดินทางร่วมสนับสนุนในที่เกิดเหตุบริเวณใกล้เทสโก้โลตัสสาขาตราด ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุพบนายวันจันศรีอายุ สี่สิบ ปี นอนอยู่บนฟุตบาท ด้วยอาการเมาสุรา มีกระเป๋าสะพายตกอยู่ข้างตัวเมื่อตำรวจสอบตรวจสอบในกระเป๋าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่มีโทรศัพท์มือถือและเงินสดอีกจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท จากนั้นตำรวจได้ให้อาสานำตัวนายวันไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด เพื่อให้นอนพักให้หายจากอาการเมาสุรา เนื่อง เนื่องจากไม่อยากให้นายวันขับขี่รถต่อไปเพราะเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ ส่วนรถจักรยานยนต์ของนายวันกู้ภัย อาสาช่วยนำไปไว้ที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด แต่เมื่อสตาร์ทแล้วปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติด เมื่อตรวจสอบดูเบื้องต้นพบว่าน้ำมันในถังหมด ก่อนที่กู้ภัยจะใช้วิธีถีบรถจักรยานยนต์แทน ซึ่งตำรวจคาดว่านายวัน มานอนอยู่ริมถนนริมฟุตบาท เนื่องจากน้ำมันหมด ขณะที่กำลัง ขับขี่รถกลับบ้าน ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สิบ กิโลเมตร
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห ห้าสองห้า สองสองสอง ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ขอเจริญพรคนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ชัด มองดูแต่ละภาพดูที่จุดโฟกัส มันก็ชัดเฉพาะคนที่ใช่ ขอเจริญพรกล้องสมัยนี้ก็มีหน้าชัดหลังเบลอ มาดูภาพเก่าๆนะก็ทำให้เห็นว่าคนสำคัญเนี่ยจะเป็นภาพที่ชัดๆเกือบจะทั้งนั้นเลย นะคนที่ไม่สำคัญเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยชัดสักครั้งหนึ่งในภาพทุกภาพเลยจริงๆแล้วก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมตัวเองเนี่ยไม่ชัดเลยอยู่ในภาพภาพนั้น ก็คงจะนึกถึงอุปมาเหมือนกับว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนบางคนเนี่ย ไม่ค่อยชัดในความรู้สึกของคนบางคน นะเขาจะโฟกัสไปที่คนอีกคนหนึ่งมากกว่า นะจากกล้องในยุคปัจจุบันเนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าจุดโฟกัสมันมีความสำคัญแต่ก็ขอให้กำลังใจนะโยมที่มาปรึกษาว่าทำไมเกิดมารักใครเขาก็ไม่รักเราเสียทีนะหรือว่าบางทีเราก็ไม่รักเขาแต่ทำไมเขามาโฟกัสเขามารักที่เรา ก็เลยเหมือนกับทำให้เห็นชัดว่าอะไรที่เราไม่อยากได้มันกลับเข้ามาหาเราอะไรที่เราอยากได้มันกลับวิ่งหนีอยู่เรื่อยเลย นะก็ต้องขอทำความเข้าใจว่าโลกนี้ก็เป็นแบบนี้เองนะเราก็ไม่ทราบว่าชีวิตเราเนี่ยมันสลับซับซ้อนเราไม่รู้ว่าเราถ่ายภาพอะไรไว้มากมายในชีวิตของเราเนี่ยเยอะแยะคำว่าถ่ายภาพก็อุปมาเหมือนกับว่าในแต่ละชาติเนี่ยเราไปสร้างความชัดเจนเรื่องอะไรไว้มากนะชาติก่อนนะเราไปโฟกัสเรื่องของ คนคนนั้นโฟกัสความโกรธอยู่กับคนคนนั้นโฟกัสความรักอยู่กับคนคนนั้นเราโฟกัสในแต่ละชาติเนี่ยมันเหมือนกับเราถ่ายภาพเหล่านั้นเนี่ยมาเก็บไว้ใน memory ของความรู้สึกมันเป็นลักษณะของกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของกรรมก็คือนะเราไปทำอะไรไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกรรม แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ว่าจะให้ไปใส่ใจกรรมเดิมมากจนเกินไปไปกระโตกกระตากอะไรนิดอะไรหน่อยก็ดูเหมือนวุ่นวายไปหมดกับกรรมเดิมคนนี้นะเคยเป็นลูกของเรามาชาติที่แล้วเคยเป็นสามีเรามาเราจะต้องกลับไปเป็นภรรยาเขาอีกแล้วก็วิ่งตามเขาจนกลายเป็นว่าเอาเรื่องอดีตมาปนอยู่กับปัจจุบันกรรมเดิมกรรมเก่าอะไรก็ไม่รู้บ้าเพ้อไปหมดจนคือเราก็เข้าใจว่ากรรมเดิมมันก็มีแต่ว่าบางทีเหตุปัจจัยในปัจจุบันเนี่ยมันคือตัวแปรสำคัญมากกว่าที่จะไปสนใจเรื่องของกรรมเดิมกรรมเก่าอะไรมากมายทำปัจจุบันสร้างเหตุปัจจุบันให้ดีฉะนั้นก็จึงเห็นว่า คนที่ใช่ยังไงก็ชัดแม้แต่ดูที่จุดโฟกัสคนที่ชัดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใช่นะโยมก็ลองจำคำนี้นะว่าแล้วเราก็เอามาเตือนใจตรงนี้ที่ว่า แม้แต่เราเองเราก็ยังไม่ได้โฟกัสคนทุกคนแต่ก็ให้เข้าใจเถอะว่าถึงเราจะคือส่วนหนึ่งในภาพภาพหนึ่งก็จริงแต่ว่าในภาพภาพเนี้ยถ้าไม่มีเราเป็น background ที่เป็นภาพเบลออยู่ข้างหลังภาพนี้จะขาดมิติทันทีคือไม่จำเป็นต้องเป็นจุดโฟกัสก็ได้ถ้าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นจุดโฟกัสของเขาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไปสร้างกรรมอะไรไว้กับเขาเราไปถ่ายภาพอะไรไว้โฟกัสเขาไว้ไหมในชาติก่อนอย่างนู้นอย่างนี้มันก็ไม่มีแรงเหนี่ยวนำหรืออดีตชาติมันก็เป็นแรงกรรมอย่างหนึ่งแต่ชาติปัจจุบันมันก็มีผลที่มีอิทธิพลค่อนข้างมากที่จะทำให้เหตุนั้นมันสามารถที่จะมีตัวแปรทำให้เกิดเหตุใหม่ขึ้นมาได้เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อรักเราแต่เราสร้างเหตุเพื่อให้เขารัก นะก็เคยบอกว่าลูกขนุนต้นขนุนมันต้องถอนรากถอนโคนของมันวิ่งไปตามกระรอกกระแตมากินมันไหม ไม่มันบอกมันไม่ครับผมไม่ไปวิ่งตามกระรอกกระแตหรอกครับเพียงแค่ผมทำลูกของผมให้สวยผมดูแลต้นผมให้ดีเดี๋ยวกระรอกกระแตก็กลับมากินผมเองผมทำต้นผมให้ดีให้มัน perfect ให้มัน สวยงามมีคุณค่าเดี๋ยวเขากลับมาเอง งั้นใครที่รู้สึกว่าเสียของรักไปหรือว่าไม่ได้อะไรที่ที่น่าจะได้ก็ต้องทำตัวเองให้ดีไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปอะไรมากมายทำตัวเองให้ดีอยู่กับสิ่งที่เรารัก และเขารักเรา งั้นในภาพแต่ละภาพเนี่ยท่านทั้งหลายก็ถ้าไม่มีเราเป็น background นะไม่มีภาพเบลอของเราอยู่ด้านหลังมันก็ขาดความสวยงามไปด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วก็ยิ้มยิ้มสู้กับโลกนะเราไม่จำเป็นต้องเป็นจุดโฟกัสก็ได้เพราะกล้องมันมีหลายกล้องเราอาจจะไม่ชัดในกล้องกล้องนี้แต่เราอาจจะชัดกับอีกกล้องกล้องหนึ่งที่เราไม่เคยใส่ใจหันกลับไปมองเราสนใจว่ากล้องกล้องหนึ่ง คือคนที่เรารัก เขาไม่โฟกัสเราแล้วเราก็เสียใจแล้วก็ฆ่าตัวตาย โดยลืมไปว่า คนที่เขารักเรามีพ่อแม่เป็นต้น เขาเสียคนที่เขารัก พอเขาโฟกัสที่เราแต่เราไม่ได้โฟกัสที่เขาก็แม้แต่เราเองเราก็ยังไม่ได้โฟกัสคนที่เขารักเราจริงๆมันก็เหมือนมีเวรมีกรรมเหมือนกันนะ <laughs> มีเวรมีกรรมในชาติปัจจุบันนี่แหละคือเรา บางคนสนใจเฉพาะคนที่ต้องการให้โฟกัสเราแต่ลืมสนใจคนที่เขาโฟกัสเราอยู่กล้องมันมีหลายตัวโลกนี้อุปมาเหมือนกับว่าโลกนี้มันมีมุมมองหลายมุมมองเลือกมองมุมไหนที่เราไม่เจ็บที่เราไม่ทุกข์และอยู่กันได้และกล้องมันไม่ใช่มีแค่กล้องแต่ยังมีเสียงก้องก้อง แม่จ๋าพ่อจ๋า ลูกเอ้ยลูกลูก เสียงก้องก้อง ที่กำลังพูดถึงคนที่กำลังมองหันหากล้อง ว่ามีกล้องตัวไหนจะโฟกัสเราบ้างเราจะรักเขา ลืมฟังเสียงกล้อง ของคนที่อยู่ข้างหลัง จนกลายเป็นตัวเองก็ สุดท้ายก็ไม่มีกล้อง ที่จะพูดเสียงก้องก้องกลับไปแม่จ๋าหนูอยู่นี่นะ บางคนฆ่าตัวตายไปเสียก่อนเสียดายอย่าสนใจแค่จุดโฟกัส แล้วก็ให้จำให้ฟังวันนี้ว่า คนที่ชัดยังไงก็คือคนที่ใช่ อืมอะไรพูดลืมไปแล้วตั้งแต่ตอนต้น อ่ะก็ขอเจริญพร นำกลับไปเป็นข้อคิดเตือนใจธรรมะวันนี้